เรามาเริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้ด้วยประเด็นเกี่ยวกับปัญหาอาการบาดเจ็บที่ตามหลอกหลอนทีมของเราตลอดช่วงหลายสัปดาห์ที่ผ่านมา โดยเฉพาะอย่างยิ่งในรายของทางอาริสันเบเกอร์ผู้รักษาประตูมือหนึ่งของทีมเรา เมื่อเจ้าตัวดันมาโชคร้ายได้รับบาดเจ็บที่บริเวณแฮมสตริงไปตั้งแต่ในชัยชนะของทีมเราเหนือทางปราสาทเรือนแก้วคริสตัลพาเลซที่สนามเซลเฮิร์สปาร์คย้อนกลับไปตั้งแต่เมื่อ2เดือนที่แล้วตอนต้นเดือนตุลาคม นั่นคือหนสุดท้ายที่เราได้เห็นเขาลงเฝ้าเสาให้กับทีมของเราและนับจากนั้นเป็นต้นมาเจ้าตัวก็อยู่ในกระบวนการฟื้นฟูสภาพร่างกายของเขา ด้วยเหตุนี้จึงทำให้ทางคีวิน คีเลเฮอร์ผู้รักษาประตูมือสองของทีมเราได้ลงทำหน้าที่แทนเขาในช่วงเวลาดังกล่าวข้างต้นและนายด่านทีมชาติไอร์แลนด์เองก็ทำผลงานได้สุดยอดจนทำให้มันเกิดมีเครื่องหมายคำถามขึ้นมาเลยว่าใครควรจะเป็นผู้รักษาประตูมือหนึ่งของทีมเรานับจากนี้ไป อย่างไรก็ตามอาริซอนก็ใกล้ที่จะหายกลับมาลงสนามให้กับทีมของเราได้อีกครั้งหนึ่งแล้วหลังจากเขาสามารถกลับมาฝึกซ้อมกับโค้ชผู้รักษาประตูได้แม้ว่าจะยังไม่ได้ลงฝึกซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมที่เหลือในช่วงสัปดาห์นี้ นั่นจึงหมายความว่าเขายังคงหมดสิทธิ์ลงสนามในเกมที่เจอกับทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ค่ำคืนวันนี้แต่แม้กระนั้นตัวของทางอาริซอนเองก็มีการออกมาสื่อข่าวส่งความให้แฟนบอลอย่างเราๆได้รับทราบกันถึงอาการของเขา การฟื้นฟูสภาพร่างกายของผมเป็นไปด้วยดีมากๆเลยนะอาริซอนกล่าว มันเป็นช่วงเวลามา7สัปดาห์แล้วนับตั้งแต่ที่ผมได้รับบาดเจ็บครั้งแรก มันเป็นอาการบาดเจ็บที่บริเวณแฮมสตริงดังนั้นมันจึงจำเป็นจะต้องใช้เวลาสักหน่อยในการรักษามันต้องได้รับการดูแลเป็นการพิเศษและนี่ก็คือเหตุผลที่อธิบายได้ว่าทำไมมันจำเป็นจะต้องใช้เวลาค่อนข้างจะยาวนานทีเดียว อย่างไรก็ตามแผนการฟื้นฟูสภาพร่างกายของผมก็เป็นไปตามที่เราได้วางเอาไว้นะทุกสิ่งทุกอย่างกำลังเป็นไปด้วยดี ไหนๆก็เปิดประเด็นมาด้วยเรื่องราวเกี่ยวกับผู้เล่นในตำแหน่งผู้รักษาประตูของทีมเรากันไปแล้วข่าวต่อไปของวันนี้ผมจะขอพาเพื่อนๆมาดูอนาคตของทางคีวิน คีเลเฮอร์กันบ้างดีกว่า เพราะแม้เจ้าตัวจะสามารถโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมในช่วงที่ทางอาริสันเบเกอร์ได้รับบาดเจ็บไปดังกล่าวข้างต้นแต่ตัวของทางอาร์เนอร์สล็อตกุนซือใหญ่ของเราก็มีการออกมาเน้นย้ำในหลายโอกาสว่าเขายังคงมองทางอาริสันเป็นผู้รักษาประตูมือหนึ่งอยู่ดีและเจ้าตัวก็จะได้รับโอกาสลงสนามหากเขาหายกลับมาจากอาการบาดเจ็บ นั่นจึงทำให้ทางคิเลเฮอร์อาจจะต้องกลับไปเป็นตัวสำรองอีกครั้งและเขาก็ออกมาเน้นย้ำมาโดยตลอดว่าอาจจะมีความจำเป็นจะต้องย้ายทีมออกไปเพื่อโอกาสการเป็นผู้รักษาประตูมือหนึ่งกับทีมอื่น ล่าสุดทางเจมส์เพียสเหยี่ยวข่าววงในมือหนึ่งของทีมเราก็ออกมาเปิดเผยถึงสถานการณ์ดังกล่าวข้างต้นและเขาก็ยอมรับความเป็นจริงกันเลยว่าสุดท้ายเราคงจะได้เห็นทางคิลเลเฮอร์เก็บข้าวของย้ายออกจากถิ่นแอนฟิลด์ไปแม้ว่านั่นจะไม่ใช่สิ่งที่แฟนบอลส่วนใหญ่อยากจะให้มันเกิดขึ้นก็ตามที บางทีคนที่มีโอกาสจะถูกขายออกไปมากที่สุดก็คือทางคีวินคิลเลเฮอร์นะเพราะหากเข้าสู่ช่วงซัมเมอร์หน้ามันจะเป็นตอนที่เขากำลังจะเข้าสู่ช่วงสัญญาปีสุดท้ายเพียสกล่าว เมื่อกาวทีมชาติไอร์แลนด์ตั้งมั่นว่าเขาต้องการจะเป็นผู้รักษาประตูมือหนึ่งหลังจากเขารับใช้สโมสรมาอย่างยาวนานในฐานะตัวสำรองของทางอลิสันเบเกอร์ อย่างไรก็ตามเขาก็สามารถจะโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมในช่วงที่ทางอาริสันหายหน้าไปจากอาการบาดเจ็บและคิเลเฮอร์เองก็รู้ดีว่าเขาจะไม่มีทางได้รับโอกาสที่แอนฟิลด์หากทางจอร์จี้มามาดัชวิลี่มีการย้ายเข้ามาเพิ่มเติมอีกในฤดูกาลหน้า คิเลเฮอร์ต้องการที่จะย้ายทีมออกไปตลอดช่วง2ซัมเมอร์ที่ผ่านมานะแต่การที่เขายังคงอยู่กับทีมต่อเพราะลิเวอร์พูลยังไม่ได้รับข้อเสนอที่ใกล้เคียงกับที่ทางสโมสรมีการตั้งค่าตัวของเขาเอาไว้ ย้อนกลับไปในเดือนสิงหาคมสโมสรก็มีการตอบปฏิเสธข้อเสนอที่7ล้านยูโรบวกกับทางแมตต์เทอร์เนอร์ผู้รักษาประตูของทางนอตติงแฮมฟอเรสต์ เรามาลุยกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้เพราะมันจะขอพาเพื่อนๆมาดูประเด็นที่เกี่ยวข้องกับทางอเล็กซิสแม็กอาริสเตอร์อีกหนึ่งนักเตะหัวใจสำคัญในแผงกองกลางของเรากันบ้าง เมื่อทางดิซิแซนฟิลสื่อที่เจาะข่าวของทีมเราโดยเฉพาะมีการขึ้นพาดหัวข่าวใหญ่เลยว่าทำไมอเล็กซิสแม็กอาริสเตอร์อาจจะพลาดการลงสนามให้กับลิเวอร์พูลใน2จาก4เกมนับจากนี้ไป ทั้งนี้ตัวของแม็กกาเองเพิ่งจะทำประตูช่วยทีมของเราคว้าชัยชนะเหนือทางเรอัลมาดริดมาได้ในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเมื่อกลางสัปดาห์ นั่นเป็นประตูที่2ของเขาในการแข่งขันฤดูกาลนี้แล้วแต่เจ้าตัวก็มาถูกใบเหลืองในการเข้าสกัดใส่ทางอาดากูแรในช่วงก่อนครึ่งชั่วโมงของเกมเพียงแค่นิดเดียว นั่นเป็นการโดนใบเหลืองครั้งที่3ของเขาแล้วในการแข่งขันถ้วยใบโตของยุโรปฤดูกาลนี้ซึ่งหมายความว่าเจ้าตัวจะติดโทษแบนสำหรับทริปเกมนัดต่อไปที่ทีมของเราจะต้องบุกไปเยือนทางกิโลนาที่ประเทศสเปนในวันที่10ธันวาคมนี้ ขณะเดียวกันในการแข่งขันพรีเมียร์ลีกเจ้าตัวก็สะสมใบเหลืองมาแล้ว4ใบซึ่งหมายความว่าหากเขาไปพลาดท่าเสียทีถูกใบเหลืองอีกในเกมเปิดสนามแอนฟิลด์ต้อนรับการมาเยือนของทางเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ในคืนวันนี้มันจะทำให้เขาสะสมใบเหลืองครบ5ใบซึ่งจะทำให้เจ้าตัวติดโทษแบนโดยอัตโนมัติอีก1นัดและนั่นก็คือเหตุผลที่อธิบายได้ว่าทำไมดิซิแอนฟิลด์ถึงบอกว่ามันมีโอกาสที่เราอาจจะไม่ได้เห็นทางแม็กอาริสเตอร์มาช่วยเหลือทีมของเราถึง2จาก4เกมนับจากนี้ไป เรามาลุยกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้ไหนๆก็มีการพูดพาดพิงมาถึงเกมระหว่างทีมของเรากับทางแมนเชสเตอร์ซิตี้กันไปแล้วเรามาดูความพร้อมล่าสุดของทีมเรากันบ้างดีกว่า เมื่อทาง Losing the Kop สื่อที่เจาะข่าวของทีมเราโดยเฉพาะก็มีการคาดการณ์ตำแหน่ง 11 ผู้เล่นตัวจริงที่ทางอาร์เนอร์สล็อตจะส่งลงไปเผชิญหน้ากับทีมของทางเป๊ปกวาร์ดิโอลาในคืนวันนี้ ผู้รักษาประตูค่อนข้างจะแน่นอนว่าจะเป็นการทำหน้าที่ของทางคีวินคิเลเฮอร์แบ็คขวาเมื่อไม่มีทางครอนอร์แบดลีย์ที่มาได้รับบาดเจ็บไปก็จะเป็นทางเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนที่ลงมาประจำการส่วนในตำแหน่งแบ็กซ้ายคอสตาซิมิคาร์ก็ยังได้รับบาดเจ็บอยู่ทำให้ทางแอนดรูโรเบอร์สันจะได้ลงเล่นต่อ ในตำแหน่งปากหลังตัวกลางเราก็เพิ่งจะเสียทางอิบราฮิมาโคนาเต้ที่ได้รับบาดเจ็บในเกมกับทางเรอัลมาดริดทำให้ทางโจโกเมสมีโอกาสจะได้ลงทำหน้าที่จับคู่ร่วมกับทางกัปตันทีมอย่างทางเวอร์กิลฟานได ในแผงมิดฟิลด์ทีมของเราค่อนข้างสมบูรณ์แต่ก็มีการคาดหมายกันว่าจะเป็นการลงประสานงานกันร่วมกันระหว่างทางไรอันกราเวนแบร์กอเล็กซิสแม็กอาริสเตอร์และโดมินิกโซบอสไล ส่วนในแนวรุกก็มีการคาดการณ์กันว่าทางหลุยส์ดีอาซปีกทีมชาติโคลอมเบียน่าจะถูกขยับเข้ามายืนเป็นศูนย์หน้าตรงกลางและปล่อยให้ทางโคดี้กักโปลงเล่นทางกราบซ้ายโดยมีทางโมฮัมเหม็ดซาลาห์คอยปั่นป่วนอยู่ที่บริเวณริมเส้นทางฝั่งขวา เรามาลุยกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้ยังคงอยู่เรื่องราวเกี่ยวกับเกมระหว่างทีมของเรากับทางแมนเชสเตอร์ซิตี้อีกเช่นเดียวกัน เมื่อในตอนนี้ลิเวอร์พูลของเราทำแต้มทิ้งห่างยอดทีมจากเมืองแมนเชสเตอร์ไปไกลถึง 8 คะแนนเข้าให้แล้ว และเราก็มีโอกาสที่จะทิ้งห่างออกไปมากกว่าเดิมอีกเป็น 11 คะแนนหากสามารถจะคว้าชัยชนะในเกมที่แอนฟิลด์นี้ได้อีก นั่นจึงทำให้ทางอลันเชียเรอร์อดีตดาวเตะระดับตำนานของพรีเมียร์ลีกที่ผ่านประสบการณ์มาแล้วอย่างโชกโชนออกมาฟันธงแบบตรงประเด็นเลยว่าด้วยฟอร์มการเล่นของทั้งสองทีมที่ค่อนข้างจะแตกต่างกันสุดขั้วมันจะลงเอยด้วยชัยชนะของทางลิเวอร์พูลและเขาก็เชื่อว่ามันจะไม่ใช่การเฉือนกันแบบนิดหน่อยด้วยแต่อาจจะกลายมาเป็นชัยชนะที่ตอกย้ำให้เห็นถึงความสุดยอดของทีมของทางอาร์เนอร์สล็อตในฤดูกาลนี้เลยก็ว่าได้ ลิเวอร์พูลเป็นทีมที่ได้กลิ่นเลือดอยู่เสมอนะแล้วนี่ก็เป็นการลงเล่นที่สนามแอนฟิลด์ด้วยเชียร์เลอร์กล่าว นั่นตรงกันข้ามกับทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่พวกเขาอยู่ในฟอร์มการเล่นที่ตกต่ำอย่างมากในตอนนี้ พวกเขาต้องช้ำในซ้ำแล้วซ้ำเล่าในการเจอกับหลายต่อหลายทีมติดต่อกัน มันค่อนข้างจะชัดเจนว่าซิตี้ในตอนนี้ดูจะเปราะบางมากๆแล้วมันก็เป็นการตอกย้ำให้เห็นอีกครั้งหนึ่งแล้วถึงความโหดร้ายของการแข่งขันพรีเมียร์ลีกและรวมไปถึงวงการฟุตบอล มันจะเป็นโอกาสในการออกมาประกาศศักดาของทางลิเวอร์พูลนะ ดังนั้นสิ่งที่ผมรู้สึกเป็นกังวลใจแทนแมนเชสเตอร์ซิตี้ก็คือ หากทางลิเวอร์พูลมีโอกาสทำประตูขึ้นนำได้เร็วตั้งแต่ช่วง 15 นาทีแรก แล้วเมื่อนำมันมาประกอบกับความเปราะบางของทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ดังนั้นหากทางลิเวอร์พูลยิงประตูได้1ลูก พวกเขาจะมีการยิงประตูอื่นๆตามมาอีก เกมมันอาจจะไหลได้เลยนะ บางคนอาจจะบอกกับผมว่านี่มันเป็นโอกาสที่ทางแมนเชสเตอร์ซิตี้จะใช้เป็นจุดเปลี่ยนเพื่อพลิกฟอร์มการเล่นของพวกเขากลับมาได้อีกครั้ง แต่คุณลองพิจารณาดูให้ดีสิว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับพวกเขาบ้างในช่วง 6 เกมหลังสุดที่ผ่านมา ดังนั้นผมไม่คิดว่ามันจะมีจุดเปลี่ยนอะไรในตอนนี้นะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการมาเผชิญหน้ากับทีมที่ค่อนข้างจะคงเส้นคงวาอย่างทางลิเวอร์พูล ผมไม่คิดว่ามันจะเป็นเคสแบบนั้น แต่แน่นอนว่าฟุตบอลเป็นอะไรที่บ้าคลั่งมาก แล้วหลายต่อหลายครั้งมันก็มีโอกาสที่เราจะได้เห็นผลการแข่งขันที่น่าเหลือเชื่อเกิดขึ้นมาได้ แต่สำหรับเกมนี้หากให้ผมเลือกผมยังคงถือหางทางลิเวอร์พูล เมื่อฟังความคิดเห็นจากคนภายนอกกันไปแล้ว ข่าวต่อไปของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆขยับมาดูทัศนะจากคู่แข่งของเราโดยตรงอย่างทางฟิลโฟเดนสตาร์ดังของทางแมนเชสเตอร์ซิตี้กันบ้าง เมื่อเขาออกมายอมรับแบบตรงๆเลยว่าลิเวอร์พูลมีความกดดันน้อยกว่าเมื่อเทียบกับทางทีมของตัวเองณช่วงเวลานี้ และนี่ก็คือเหตุผลที่สามารถอธิบายได้ว่าทำไมทีมของทางอาร์เนอร์สล็อตถึงทำผลงานฮอตฮิตติดลมบนและกลายมาเป็นเต็งแชมป์อยู่ในเวลานี้ มันไม่ใช่เรื่องที่น่าประหลาดใจเลยนะสำหรับตัวของผมเอง เพราะโดยส่วนตัวแล้วผมรู้ดีว่าลิเวอร์พูลเป็นทีมที่ดีขนาดไหนกันโฟเดนกล่าว ตอนเริ่มต้นฤดูกาลนี้พวกเขาอาจจะเป็นม้านอกสายตาด้วยซ้ำไป เพราะผู้คนมากมายต่างก็พูดถึงทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ว่าจะแข่งขันแย่งชิงตำแหน่งแชมป์กับทางอาร์เซนอล มันมีไม่กี่คนหรอกนะที่จะพูดถึงเกี่ยวกับลิเวอร์พูล ดังนั้นผมจึงคิดว่าจุดนี้แหละที่มันมีส่วนช่วยเหลือพวกเขา มันทำให้พวกเขามีความกดดันน้อยกว่าทีมอื่นๆ แล้วมันก็หนุนส่งให้พวกเขาทำผลงานออกมาได้ดีเยี่ยมแบบนั้น แต่หากมองในมุมของเราเอง ผมก็บอกไปแล้วว่าผมรู้ดีอยู่แล้วว่าลิเวอร์พูลคือทีมที่พร้อมจะก้าวขึ้นมาท้าชิงตำแหน่งแชมป์ได้อยู่เสมอ เนื่องด้วยทีมที่พวกเขามี ในตอนนี้หนทางมันยังค่อนข้างอีกจะยาวไกล และเราก็รู้ว่าสิ่งต่างๆนั้นมันสามารถเปลี่ยนแปลงไปได้อย่างรวดเร็ว มันมีอีกหลายต่อหลายทีมนะที่ไม่มีใครพูดถึงพวกเขาเลย ขอยกตัวอย่างอย่างทางเชลซี ผมรู้สึกว่าในฤดูกาลนี้มันมีหลายต่อหลายทีมมากๆเลยนะที่จะพร้อมก้าวขึ้นมาลุ้นตำแหน่งแชมป์ด้วย แล้วเราจะได้เห็นกันว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น แต่การแข่งขันระหว่างทีมหัวตารางทั้งหลายมันจะมีความสูสีและเข้มข้น นี่แหละคือเหตุผลว่าทำไมผมถึงมองว่าในการแข่งขันฤดูกาลนี้มันเป็นอะไรที่น่าสนใจมาก ไปกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆกลับมาดูเรื่องราวเกี่ยวกับอนาคตของบรรดานักเตะคนสำคัญภายในทีมของเรากันบ้าง มันในตอนนี้3สตาร์ดังของทีมเราไม่ว่าจะเป็นในรายของทางเทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์แบ็คขวารองกัปตันทีมเวอร์กิล ฟานไดค์ปะกหลังกัปตันทีมและแม้กระทั่งโมฮัมเหม็ด ซาลาห์สตาร์ทีมชาติอียิปต์ของเราต่างก็ตกอยู่ในสถานการณ์ที่มีความละม้ายคล้ายคลึงกัน เมื่อพวกเขาทั้งหมดกำลังจะหมดสัญญากับทีมของเราตอนช่วงสิ้นสุดฤดูกาลนี้จึงทำให้โฟกัสทั้งหลายจับจ้องมาอยู่ที่การต่อสัญญาฉบับใหม่ของพวกเขา แม้กระนั้นทางจอห์น บาร์นส์อดีตดาวเตะระดับตำนานของทีมเราก็ออกมาเบรกทุกฝ่ายไม่ว่าจะเป็นแฟนบอลของสโมสรหรือบรรดาสื่อมวลชนทั้งหลายที่บางครั้งอาจจะมีการเลือกข้างไปบ้างหรือมีการกดดันสโมสรมากจนเกินไปและไปยืนอยู่ทางฝั่งของนักเตะ นั่นจึงทำให้บาร์นส์ต้องการจะดึงสติของทุกคนกลับมาเลยว่าไม่ว่านักเตะคนไหนจะย้ายเข้ามาหรือย้ายออกไปก็ตามทีแต่สิ่งหนึ่งที่ต้องยิ่งใหญ่เหนือกว่านักเตะก็คือสโมสรที่จะคงอยู่ตลอดไป ผมพูดมาเสมอกับแฟนบอลและคนที่สนับสนุนสโมสรของเรานะว่าคุณจำเป็นที่ต้องให้ความเชื่อมั่นในสโมสร บาร์นส์กล่าว ใช่เลยคุณสามารถที่จะสนับสนุนนักเตะได้แต่คุณก็ต้องไม่ลืมข้อเท็จจริงประการหนึ่งว่านักเตะย้ายเข้ามาแล้วพวกเขาก็จะย้ายออกไปนะ พวกเขาเคยแสดงให้เห็นกันมาแล้วในอดีตที่ผ่านมามันมีนักเตะมากมายที่อยู่กับทีมเราแล้วถึงจุดจุดหนึ่งพวกเขาก็เก็บข้าวของย้ายออกไป ดังนั้นคุณจำเป็นที่จะต้องให้ความมั่นใจและความเชื่อมั่นในสโมสรของเรา พวกเขากำลังทำทุกๆอย่างที่สามารถจะทำได้ในการรั้งตัวบรรดาสตาร์ดังเอาไว้กับทีมต่อไป และสิ่งที่แฟนบอลไม่สมควรจะทำเลยก็คือการหันคมดาบกลับมาใส่ทีมของตัวเองผมไม่อยากจะเห็นเหตุการณ์ที่ว่าแฟนบอลของทีมเราเองกลับมาแสดงให้เห็นถึงการขาดความเคารพต่อสโมสรหากมีนักเตะคนไหนก็ตามย้ายทีมออกไปนั่นไม่ใช่สิ่งที่ควรจะเกิดขึ้นคุณต้องย้ำเตือนตัวเองเอาไว้เสมอว่าไม่มีใครที่จะสามารถใหญ่เกินกว่าสโมสรของเราไปได้ เมื่อฟังเรื่องราวเกี่ยวกับอนาคตของนักเตะภายในทีมของเรากันไปแล้วข่าวต่อไปของวันนี้เราจะมาเจาะลึกในประเด็นนี้กันบ้าง โดยเฉพาะอย่างยิ่งในรายของทางเทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์ที่กำลังจะหมดสัญญากับทีมตอนช่วงซัมเมอร์หน้า นั่นจึงหมายความว่าเจ้าตัวเองจะสามารถมีอิสระในการพูดคุยสัญญาล่วงหน้ากับทางสโมสรในต่างแดนได้นับตั้งแต่วันที่ 1 มกราคมที่จะถึงนี้เป็นต้นไปท่ามกลางรายงานข่าวจากความสนใจของทางราชันชุดขาวเรอัลมาดริดที่มีออกมาอย่างต่อเนื่อง แม้กระนั้นล่าสุดทางมาร์ค ลอเรนสันอดีตดาวเตะระดับตำนานของทีมเราที่ผันตัวมารับงานเป็นกูรูให้กับทาง BBC สำนักข่าวเบอร์หนึ่งของเกาะอังกฤษก็ออกมาร่วมแสดงความคิดเห็นในประเด็นดังกล่าวข้างต้นด้วยว่าหากท้ายที่สุดตัวของเทรนต์ตัดสินใจแล้วว่าเขาจะไม่อยู่กับทีมของเราต่อไปสโมสรลิเวอร์พูลเองก็คงจะไม่ได้คิดถึงอะไรเขามากมายขนาดนั้นเพราะมันมีตัวตายตัวแทนที่เหมาะสมสำหรับการที่จะก้าวขึ้นมาทดแทนอยู่แล้วนั่นก็คือในรายของทางครอนอร์แบดลีย์แบ็คขวาดาวรุ่งอนาคตไกลที่กำลังโชว์ฟอร์มได้อย่างสุดยอดอยู่ในเวลานี้ก่อนที่จะมาโชคร้ายได้รับบาดเจ็บไปในเกมกับทางเรอัลมาดริด ครอนอร์แบดลีย์ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมมากๆเลยนะและนั่นก็เป็นเพราะว่าเขามีอิสระในการเล่นอย่างเต็มที่รอเรนสันกล่าว มันโชคไม่ดีสำหรับเขา เขารู้ดีว่าเมื่อทางเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์กลับมาจากอาการบาดเจ็บเขาก็กลับมายึดตำแหน่งตัวจริงในทีมได้ดังนั้นมันหมายความว่าตัวของแบดลีย์เองจึงไม่ได้มีความกดดันใดๆในการที่เขาจะลงสนามและไปโชว์ฟอร์มให้กับทีม อย่างไรก็ตามหากทางเทรนต์อำลาสโมสรฟุตบอลลิเวอร์พูลไปในช่วงซัมเมอร์แน่นอนที่สุดว่าสโมสรเองก็มีตัวตายตัวแทนที่เหมาะสมสำหรับเขาอยู่แล้วซึ่งนั่นก็มาจากภายในทีมของเราเอง เพราะนอกจากทางครอนอร์แบดลีย์แล้วโจโกเมสเองก็สามารถลงเล่นในตำแหน่งดังกล่าวได้พวกเขาทั้งสองคนต่างก็เป็นนักเตะที่สุดยอด หลังจากฟังเรื่องราวเกี่ยวกับอนาคตของนักเตะภายในทีมของเรากันไปแล้วข่าวต่อไปของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆมาดูอีกคนหนึ่งที่กำลังโชว์ฟอร์มได้อย่างโดดเด่นให้กับทีมของเราอย่างแท้จริง นั่นก็คือในรายของทางเคอร์ติส โจนส์มิดฟิลด์เด็กปั้นของทีมเราเองซึ่งนอกจากเขาจะเหมือนแจ้งเกิดขึ้นมาอย่างเต็มตัวอีกครั้งภายใต้การทำทีมของทางอาร์เนอร์สล็อตให้กับสโมสรฟุตบอลลิเวอร์พูลของเราในการแข่งขันฤดูกาลนี้แล้วเจ้าตัวก็ยังไปต่อยอดผลงานของเขาในการลงเล่นให้กับทัพสิงโตคำรามทีมชาติอังกฤษชุดใหญ่อีกด้วย ล่าสุดตามการรายงานข่าวจากทาง Losing the Kop สื่อที่เจาะข่าวของทีมเราโดยเฉพาะก็มีการระบุออกมาเลยว่าในตอนนี้ยอดทีมจากเมอร์ซี่ไซด์ได้เตรียมตกรางวัลให้กับผลงานที่ยอดเยี่ยมดังกล่าวข้างต้นของตัวดาวเตะวัย 23 ปีด้วยการเสนอสัญญาฉบับใหม่ให้กับเขาซึ่งจะมีการปรับปรุงรายละเอียดต่างๆในสัญญาให้ดีขึ้นมากขึ้นกว่าเดิม ปัจจุบันตัวของโจนส์เองก็ยังมีสัญญากับทีมของเรายาวไปจนกระทั่งถึงช่วงซัมเมอร์ของปี 2027 หลังจากการเซ็นสัญญาครั้งสุดท้ายของเขาย้อนกลับไปเมื่อ 2 ปีที่แล้วในเดือนพฤศจิกายนในปี 2022 นั่นทำให้เขาได้รับค่าเหนื่อยอยู่ที่ตัวเลขสุดช็อกเพียงแค่ 10,000 กับอีก 5,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์เท่านั้นแต่สโมสรก็พร้อมที่จะมอบค่าเหนื่อยให้กับเขาเพิ่มมากขึ้นกว่าเดิมถึง 3 เท่าตัวมาอยู่ที่ระดับ 40,000 กับอีก 5,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ในการต่อสัญญาฉบับใหม่ครั้งนี้ นอกจากนี้ตัวของทางอาร์เนอร์สล็อตกุนซือดัชแมนของเราก็ยังมองด้วยว่ามันมีโอกาสที่โจนจะสามารถก้าวขึ้นมาเป็นกัปตันทีมของทางสโมสรต่อไปในอนาคตข้างหน้าได้ด้วยซ้ำไปนี่จึงเป็นเหตุผลว่าทำไมเราถึงพร้อมที่จะมอบสัญญาฉบับใหม่ระยะยาวให้กับเขาตั้งแต่ตอนนี้เพื่อเป็นการซื้อใจของตัวนักเตะเอาไว้ตั้งแต่เนิ่นๆแล้วเพื่อนๆล่ะคิดเห็นอย่างไรกันบ้างร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ได้ใต้คลิปเลยและเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ